เส้นเข้าช่องเสียหาย เส้นตัดเข้าช่องนิ้วนาง นิ้วก้อย เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้นเสียหาย มีเส้นนี้อยู่ทำให้มีเหตุเสียหายทางการเงิน หรือทางชื่อเสียง ไม่จำกัดรูปแบบและวิธีการ น้ำท่วมไฟไหม้โจรเข้าถูกคนยืมตังยืมลืม คนที่มีเครื่องหมายตัดเข้าช่องนิ้วชี้ นิ้วก้อยนิ้วนางตัวนี้ ช่องนี้เรียกว่าช่องเสียหาย จึงหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือคนอื่น หรือการให้คนอื่นยืมตังการค้ำประกัน ต่างๆ เพราะว่าตัวเองจะตกในเป็นผู้เสียหายได้ง่าย หรือเขายืมตัง แล้วเขายืมลืม พอเราไม่มีตังจะใช้ เราก็คอยเสียหายไปด้วย นะ แล้วก็เส้นนี้ก็หมายถึงการเจ็บป่วยกระทันหันทำให้เราเสียหายเงินทองขึ้นมาได้ด้วย เขาเรียกว่าเสียหายไม่จำกัดเรื่องจักรวาล นะ แต่เส้นเนี้ยเสียหายเป็นไม่ได้เสียหายธรรมดานะ เสียหายเป็นแสนเป็นล้านนะ มูลค่าของมันถ้าจะเสียหายในแต่ละรอบ